ลำบากดูสถานการณ์นะ นะ ต้องร้องเพลงเบิร์ดธงชัยอ่ะ นะไปต่อก็ไม่ได้กลับก็อ่ะกลับก็ไม่ได้ไปก็ไม่ถึงตู่ ลุงประกาศลาออกซะก่อนดีกว่า ให้ลุงป้อมเป็นนายกคนต่อไปก็ได้ นะ เออให้พี่ป้อมไปลองดูซิมันจะไหวไหมตอนนี้หนี้เนอร์ก็เยอะ นะ นะครับลองดูนะครับจะไหวไหม นะครับไหนจะหมูขึ้นราคาอีก ไก่ก็แพงไข่ก็แพง มะละกอก็แพงตายละแพงทั้งแผ่นดินถูกอย่างเดียวคือค่าแรง นะ นะครับลุงตู่ก็ออกไปลาออกมันประกาศไปเลย แล้วก็เอาลุงป้อมมาแทนนะพี่ป้อมจะได้รู้ นะครับ หรือไม่ก็ให้โทนี่มาเป็น ดีไหมครับพี่น้อง <coughs> ลำบากดูสถานการณ์นะ นะ ต้องร้องเพลงเบิร์ดธงชัยอ่ะ นะไปต่อก็ไม่ได้กลับก็อ่ะกลับก็ไม่ได้ไปก็ไม่ถึง กลับก็กลับตัวก็ไม่ได้ ไปต่อก็ไม่ได้กลับมาก็ไม่อะไรก็ไม่รู้นะ ไปต่อก็ไม่ได้ เดินหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้เดินหน้าไปเดี๋ยวก็ธรรมนัสมันก็ยกมือสวน นะเราก็โดนปลดกลางสภาไปช่วงอภิปรายไว้วางใจเดือนพฤษภา โอ้โหเสียหน้าเลยเราชิงลาออกซะก่อนนะเราอ้างแล้วปัญหาสุขภาพ เห็นแก่ประเทศชาติ อยากให้คนอื่นมาดูแลประเทศชาติแทนเราบ้างโอ้โหถ้าออกแบบนั้นสง่างามนะลุง เออนะครับลุงฟังผมอยู่นะ นะลุงอย่าไปเชื่อไอ้พวกสอพลอเลย พวกสอพลอเนี่ยมันมันก็บอกลุงอยู่ต่ออยู่ต่อโอ้ อยู่ไม่ไหวแล้วครับตอนนี้ นะสนิมเนื้อในอ่ะ นะวิษณุบอกเนี่ยอาจารย์วิษณุบอกเนี่ยสนิมเนื้อใน ถึงแม้เราจะเป็นเรือเหล็ก นะแต่เรือเหล็กเป็นเรือเล็กแล้วยังมีสนิมข้างในอีก มันไม่ได้เกี่ยวกับฝ่ายค้านหรอกที่เราจะต้องเจ๊งที่เราจะต้อง ถูกออกจากรัฐบาลเนี่ยเพราะอะไรก็เพราะพวกเราเองเนี่ย เราก็ไปรวบรวมมาจาก อ่าเพื่อไทยประชาธิปัตย์พรรคนั้นพรรคนี้เอามารวมมาเลยเป็นมุ้งเป็นอะไรเต็มไปหมด แต่ละคนก็จ้องจะขอตำแหน่งรัฐมนตรีไอ้คนนี้กูก็จะเอาตำแหน่งไอ้นี่ก็จะเอาตำแหน่งปรากฏตำแหน่งมีนิดเดียวครับทุกคนมารวมกันเนี่ยด้วยผลประโยชน์ของตัวเองใช่หรือไม่ หรือรวมตัวกันเพื่อประโยชน์ทางการเมืองตอนนี้พลังประชารัฐมันก็คือเอาเอาพวกเขี้ยวๆจากหลายๆพรรคมารวมกันก็มุ้งไปหมด มุ้งสมศักดิ์เทพสุทินมุ้งเสี่ยเฮงเอ่อมุ้งเอ่อใครตะใครเต็มไปหมดมุ้งธรรมนัสมุ้งนั้นมุ้งนี้มันเยอะไปหมด มุ้งสุริยะ คือทุกคนเข้ามาเนี่ยก็หวังอะไร หวังอำนาจทางการเมืองใช่หรือไม่ หวังจะมีโอกาสได้บริหารชาติบ้านเมือง หวังจะได้มีโควต้ารัฐมนตรีใช่หรือไม่ เพราะฉะนั้นทุกคนที่เข้ามาเนี่ยก็หวังนะครับจะเป็นใหญ่เป็นโตกันพอไม่ได้ปุ๊บก็เป็นไงต่อรองไม่ได้ก็ไม่เอา ผมต้องเคลื่อนไหวหนัก แบบที่ไพบูลย์นิติตะวันพูด จำเป็นต้องขับธรรมนัสกับพวกออกไปเพราะ มีการเรียกร้องให้มีการปรับโครงสร้างพรรค หาก ไม่มีการปรับโครงสร้างพรรคก็ต้องมีการดำเนินการบางอย่างเราจำเป็นจะต้องขับออกจากพรรคจุกรู้ นะผมไม่ค่อยเชื่อหรอก นะผมเชื่อว่าอะไรนะมันเป็นเกมการเมือง ระหว่างลุงป้อมกับธรรมนัส ลูกพี่กับลูกน้อง นะครับเออนะเออแบ่งหน้าที่กันทำเองไปอยู่พรรคใหม่พรรคใหม่ก็ไม่ใช่ใครแล้ว น้องชายข้าก็ไปเป็นที่ปรึกษาด้วยใช่หรือไม่จริงหรือเปล่า หัวหน้าพรรคก็เป็นไง อ่าพลเอกวิทย์ก็เป็นไงรุ่นน้องคนสนิท นะของลุงป้อมใช่หรือไม่จริงหรือเปล่า มันก็เหมือนกับว่าเออนี่นี่พวกเราถ้าอยู่ที่นี่ลำบากนะเออเดี๋ยวข้าจัดการขับให้เองไปอยู่อีกพรรคหนึ่ง เองยิ่งมีอำนาจใหญ่กว่าเดิมอีกส่วนข้าก็ดูแลพรรคนี้ไว้เห็นนะก็เป็นการวางเกมทางการเมือง ที่สลับซับซ้อน นะคาดไม่ถึง นะครับว่าจะมีการขับสสออกจากพรรคถึงยี่สิบเอ็ดคนไม่มีหรอกครับ การขับออกจากพรรคก็คือการ นะช่วยให้ธรรมนัสไปเป็นใหญ่เป็นโต นะถ้าถามผมส่วนตัวผมคิดนะผมว่าลุงป้อมกับธรรมนัสก็ตกลงกันเรียบร้อยแล้ว เองไปเป็นใหญ่เป็นโตไปตั้งพรรครอไว้ นะเออนะเอาพลเอกวิทย์ไปเลย นะเอ่อรุ่นน้องข้าอ่านี่คนสนิทไปเป็นหัวหน้าพรรคเดี๋ยวน้องชายข้า นะ จะไปเป็นที่ปรึกษาพรรคให้ใช่หรือเปล่าเนี่ยคนก็ตั้งคำถามกันแบบนั้น การไปศาลช้าเนี่ย
เพราะฉะนั้นการวางเกม
นะครับแล้วก็ไม่เข้าในบัลลังก์บางคน เจ้าหน้าที่หน้าบัลลังก์เรียกแล้วปรากฏว่าไปเดินเล่นอยู่ที่ศาล คือไปศาลไม่ได้เข้าบัลลังก์ก็เลยทำให้เสียสิทธิ์ ในการดำเนินคดีหรือบางครั้งได้รับหมายศาลคดีพวกบัตรเครดิต คดีเช่าซื้อพอไปถึงศาลไปเจอทนายความโจทก์ บอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องเข้าไปแล้วครับกลับบ้านได้เลยก็เสียสิทธิ์ในการต่อสู้คดีเรื่องค่าเสียหายเรื่องขยายเวลาชำระหนี้ นะครับแบบนี้ก็มีนะฮะ นะครับนะแต่ทนายความโจทก์นะทนายความสถาบันการเงินไม่ควรทำแบบนั้นนะ นะพอจำเลยเข้ามาศาลบอกกลับบ้านเลยกลับบ้านเลยเดี๋ยวผมจัดการให้ไม่ต้องห่วงแบบนี้ถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดมรรยาททนายความ คุณอาจจะโดนร้อง นะครับมรรยาททนายความได้ว่าพฤติกรรมดังกล่าวนั้นเป็นการกระทำที่เสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์วิชาชีพ ใช้วิธีการหลอกลวงคู่กรณีให้กลับบ้าน ทำให้เขาเสียสิทธิ์ในการต่อสู้คดีคือการว่าความการต่อสู้คดีเนี่ยมันต้องทำอะไรกันแบบที่เขาเรียกอะไรตรงไปตรงมานะครับไม่ใช่ว่า นะเขาไปถึงศาลปุ๊บคุณบอกกลับบ้านเลยกลับบ้านเลยไม่ต้องสู้คดี นะครับเพราะฉะนั้นใครเป็นจำเลยคดีบัตรเครดิตเช่าซื้อเนี่ย ไปถึงศาลต้องเข้าห้องพิจารณาคดีนะ ท่านยังมีโอกาสในการเจรจาหนี้ ลดค่าเสียหายทำยอมต่างๆเยอะแยะมากมายต่อสู้คดีเรื่องขาดอายุความ นะครับ เมื่อสองสามวันก็มีคดีที่สำนักงานก็เป็นคดีบัตรเครดิต นะลูกความมาจ้างว่าความนะครับเราก็เขียนคำให้การไปว่าคดีนี้ นะขาดอายุความแล้วเพราะว่า นะผิดนัดชำระหนี้ครั้งสุดท้าย นับมาจนถึงวันฟ้องนี่ก็เกินสองปีก็ขาดอายุความ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิทธิ์ของท่านยังมีอยู่นะครับ นะไม่ว่าคดีอะไรต่างๆนะครับอย่างเมื่อวานนี้ผมไปที่ศาล อาญาพระโขนงโอ้โหคนเยอะมาก นะครับนะที่จอดรถไม่มีครับท่านต้องไปจอดรถที่การไฟฟ้า นะ นะครับตรงสามสี่แยกนะนะนะไปจอดรถที่การไฟฟ้าแล้วก็เดินข้ามมานะครับคดีเยอะเอาไปเจอ เอฟ ซี เยอะเลย เอฟ ซี ทั้งทนายทั้งคู่ความ เข้ามาทักทายกันก็ต้องกราบขอบคุณนะครับที่ทุกท่านมาทักกันนะครับ นะครับเมื่อวานนี้ก็มีคดีอะไรต่างๆนะนะเอ่อพ่อฟ้องลูกลูกฟ้องพ่อ เออนะแย่งสมบัติกันมั่งทำร้ายร่างกายคือสมัยนี้คนเรามันยังไงนะนะ นะครับพ่อก็ฟ้องลูกลูกก็ฟ้องพ่อมีทั้งเรื่องอะไร อ่าเรื่องทรัพย์สินเรื่องทำร้ายร่างกายเรื่องอะไรต่างๆคือคนเดี๋ยวนี้บางคนบางท่านเนี่ยไม่ก็ไม่เคารพพ่อแม่นะ พ่อแม่ให้ที่ดินให้บ้านไปก็ไม่เลี้ยงดูสุดท้ายพ่อแม่ก็ต้องมาฟ้องเอาคืน นะครับหรือบางคนพ่อแม่บอกเฮ้ยเอาเอาใส่ชื่อไว้ก่อนทรัพย์สมบัติ เออเอ็งเป็นลูกชายคนโตเดี๋ยวพ่อตายแล้วก็แบ่งสมบัติให้น้องๆด้วยนะก็โกงสักคนเดียว นะน้องชายไม่ได้สมบัตินะหรือบางทีก็ไปดูแลพ่อแม่ใกล้ตายแล้วก็จับมือปั๊มทำพินัยกรรมยกทรัพย์ให้ตัวเองคนเดียว นะคดีแบบนี้ก็เยอะ คดีครอบครองปรปักษ์วันก่อนไปเจอนะ ที่อยู่แถวสีลมนะ ปรากฏ นะ คนที่เขาสร้างบ้านลุกล้ำเข้าไปในที่คนอื่นไปยื่นคำร้องขอครอบครองปรปักษ์ก็มีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครมีที่ดินมีอะไรเยอะๆเนี่ยก็ต้องรังวัดสอบเขตไว้กั้นรั้วนะให้เห็นอาณาเขตชัดเจนติดป้ายไว้ว่าที่ดินของเรา แล้วก็ทุกปีก็ต้องไปเยี่ยมเยียนดูว่าอ้าว ใครมาบุกรุกไหมใครมาขุดหน้าดินไปขายหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยากจะฝากให้ความรู้กับประชาชนสำหรับคนที่ร่ำรวยนะฮะ นะมีตังมีอะไรเยอะๆเนี่ยก็ฟังฟังไว้ นะนี่ก็เล่าให้ฟังนะฮะ นะครับ เพราะทุกวันนี้คนที่จะมาโกงที่โกงทางมันก็เยอะอยู่นะครับ
นี่ก็เล่าให้ฟังนะ
นะฮะใครติดตามทนายคลายทุกข์เนี่ยท่านจะได้ประโยชน์ได้ความรู้นะครับ นะครับนะเรื่องการเมืองเดี๋ยวพูดครับไม่ต้องห่วงครับเรื่องร้อยเอกกับพลเอกนะครับพลเอกประยุทธ์กับร้อยเอกธรรมนัสเดี๋ยวพูดนะครับ อืม นะครับอันนี้ก็ฝากไว้แล้วก็นอกนั้นก็เป็นเรื่อง อะไรอ่ะ เรื่องผัวเมีย ผัวเมียไม่จดทะเบียนสมรสเมื่อวานนี้ก็เจอนะฮะ นะก็มีคนมาปรึกษานะก็เป็น เอฟ ซี เนี่ยไปเจอที่ศาลเข้ามายกมือไหว้ก็บอกว่ามีเรื่องกับผัว นะครับแต่ปรากฏว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรสพอไม่ได้จดทะเบียนสมรสมันก็ไม่มีความสัมพันธ์ในเชิงทรัพย์สินไม่มีความสัมพันธ์ในเชิงผัวเมีย นะครับเราก็ไม่สามารถจะเรียกร้องสิทธิ์อะไรได้ นะเราจะเห็น ข่าวสารบ้านเมืองต่างๆบางคนเนี่ยเป็นเมียไม่จดทะเบียน นะครับนะจะมาร้องแรกแหกกระเชอจะมาเอาผัวคืน นะจะไปร้องเรียน คนอื่นว่าแย่งผัวแย่งสามีมันทำอะไรไม่ได้หรอก นะครับอันนี้เรียนนะครับว่าทำอะไรไม่ได้นะฮะเพราะเราไม่มีความสัมพันธ์ นะในในในความเป็นผัวเมียตามกฎหมายแล้วก็ไม่มีความสัมพันธ์ในเชิงทรัพย์สิน ไม่มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องมรดกไม่มีความสัมพันธ์เลยเลย นะเพราะนั้นผัวเมียไม่จดทะเบียน นะมันก็คือไม่ใช่ผัวเมียตามกฎหมายแค่นั้นเนี่ย จะไปร้องเรียนจะไปโพสต์เฟซบุ๊ก จะไปปรึกษาทนายก็ช่วยอะไรไม่ได้ นะครับถ้าจะไปประจานเขาทาง เฟซบุ๊ก ไปแถลงข่าวไปเดี๋ยวเขาก็ไปไงมาดำเนินคดี นะไม่ว่าจะเป็นพรบคอมหมิ่นประมาท เพราะฉะนั้นในแง่กฎหมายแล้วทำอะไรไม่ได้เลยวันนะเมื่อวันสองวันก็มีคนมาปรึกษาผมเรื่องนี้เมียไม่จดทะเบียน ก็จะมาฟ้องผัวจะไปฟ้องอะไรได้ไม่มีเลยมันไม่มีความสัมพันธ์ทางกฎหมายเลย ยกเว้นมีทรัพย์สินทำมาหาได้ร่วมกันนะครับก็ไปแบ่งกันครึ่งหนึ่งเรื่องกรรมสิทธิ์รวมมันไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรเลยคุณจะไปหวงแหนสามีคุณก็ไม่ได้ จะไปบอกว่าใครแย่งผัวฉกผัวก็ไม่ได้นะครับ นะครับอันนี้คือการให้ความรู้แบบตรงไปตรงมานะครับนะพี่น้องประชาชนเข้าใจนะ นะครับก็เหลืออย่างเดียว ถ้ามีลูกด้วยกันลูกก็สามารถที่จะไปร้อง นะให้ศาลมีคำพิพากษาว่า นะให้คนนี้เป็น จดทะเบียนรับจดทะเบียนรับรองบุตรหรือพิพากษาว่าเป็นบิดา นะเพื่อประโยชน์ของบุตรแล้วหลังจากนั้นก็ขอให้มีการจ่ายค่าเลี้ยงดู <coughs> จนกว่าเด็กจะอายุ <coughs> เด็กอายุ <coughs> เด็กอายุยี่สิบปี ก็ทำได้แค่นั้น นะครับเพราะฉะนั้นใครเป็นผัวเป็นเมียกันถ้าอยู่ด้วยกันไม่ได้จดทะเบียนสมรสมีทรัพย์สินอะไรต่างๆก็มาทำบันทึกข้อตกลงไว้ ถ้าไม่อยากจดทะเบียนสมรส มีบ้านกี่หลังจะแบ่งกันยังไงก็ทำบันทึกข้อตกลงกันไว้หาพยานมา ก็จบไปเขาเรียกว่าบันทึกข้อตกลงเกี่ยวกับทรัพย์สิน นะครับแล้วก็เวลาจะเลิกกันก็ตกลงว่าจะของใครเป็นยังไงใครจะผ่อนรถผ่อนบ้าน ถ้าผ่อนเสร็จแล้วเลิกกันจะให้ตกเป็นของใคร อะไรต่างๆบันทึกข้อตกลงเหล่านี้ก็เป็นบันทึกข้อตกลงที่เกี่ยวกับทรัพย์สินถ้าไม่ขัดกับความสงบก็สามารถบังคับได้อันนี้ก็ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเรื่องกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวพี่น้องประชาชนเข้าใจนะ